ทีนี้ติดตามข่าวด่วนกับ Thai PBS ค่ะคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงแล้วที่เกิดเหตุจราจรภายในบริเวณเรือนจำกลางปัตตานีนะคะเป็นการก่อเหตุโดยนักโทษภายในเรือนจำพยายามที่จะก่อเหตุ ไฟไหม้ภายในเรือนจำแต่ว่ารายงานล่าสุดระบุว่าทหารอาจจะเข้าไปและน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งแล้วช่วงนี้ติดตามจากคุณกุลธิดาสามพุทธิบรรณาธิการข่าวเว็บไซต์สถานีโทรทัศน์ Thai PBS ค่ะคุณกุลธิดาคะ
ค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะที่ได้รับรายงานนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ด้านหน้าเรือนจำกลางปัตตานีนะคะเมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกาค่ะเจ้าหน้าที่ชุดปราบจลาจลได้เข้าไปภายในเรือนจำนะคะแล้วก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยช่วง 40-50 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะภายในเรือนจำนะคะแล้วก็แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นการใช้กระสุนยางไม่มีการใช้กระสุนจริงนะคะแล้วก็เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เรือนจำเองหลังจากนั้นเมื่อหลังจากที่มีการส่งชุดปราบจลาจลเข้าไปแล้วเนี่ยก็ได้มีการนำรถบรรทุกนักโทษนะคะประมาณ3คันมาจอดด้านหน้าพร้อมกับหน่วยกู้ภัยนะคะนำเปลมารอลำเลียงผู้บาดเจ็บนะคะเมื่อเวลา 22:50 น.นะคะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมบอกว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วและกำลังจะมีการนำผู้บาดเจ็บลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมานะคะแล้วก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเข้าไปเคลียร์พื้นที่ภายในค่ะ
พอจะมีรายงานไหมคะว่ามีผู้บาดเจ็บประมาณกี่คนนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่มีการนำชุดปราบจลาจลเข้าไปเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถูกกันออกมาด้านนอกรั้วคือด้านถนนด้านนอกเลยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งนะคะ
คุณกุลธิดาติดตามสถานการณ์อยู่บริเวณเรือนจำกลางมาหลายชั่วโมงเลยนะคะพอจะเล่าสรุปให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งได้ไหมคะ
ค่ะก็เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 16:30 น.นะคะโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยมีแค่2คนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามที่จะเจรจานะคะโดยมีข้อเรียกร้องเนี่ย14 ข้อนะคะของทางกลุ่มนักโทษที่ก่อเหตุนะคะซึ่งข้อหนึ่งก็คือมีการอยากจะให้ย้ายผู้คุมเรือนผู้คุมนะคะแต่ว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นหลายครั้งก็ไม่เป็นผลนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยมีการจุดไฟเผาภายในเรือนจำเนี่ยหลายครั้งนะคะครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองที่เป็นครั้งใหญ่ที่ติดกับรั้วเรือนจำที่ผู้สื่อข่าวเห็นชัดเนี่ยก็เมื่อเวลา 21 นาฬิกานะคะหลังจากนั้นก็มีการจุดขึ้นอีกหลายครั้งเลยแล้วก็เรื่องไฟเนี่ยยังคงมีคลุกฝุ่นมีควันลอยขึ้นมาตลอดเวลานะคะ จนกระทั่งเมื่อ 24 นาฬิกาเนี่ยค่ะที่ได้มีการนำกำลังเข้าไปภายในเรือนจำแล้วก็ เมื่อสัก 22:50 น.เนี่ยก็เจ้าหน้าที่บอกว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะคะเป็นการสอบถามจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ คุณกุณธิดาคะภาพที่พอจะเห็นสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนจะมีรถผู้ต้องขังเคลื่อนออกมาจากบริเวณหน้าเรือนจำที่คุณกุณธิดาเห็นนาทีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ยังคงเป็นการเอารถเปล่าเข้าไปนะคะแล้วก็มีการเสริมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปในเรือนจำอะค่ะเป็นทั้งตำรวจแล้วก็ทหารนะคะส่วนการลำเลียงผู้บาดเจ็บเนี่ยยังไม่เห็นนะคะ ยังเป็นการเอารถนักโทษเข้าไปจอดด้านหน้าเรือนจำหลายคันนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เกิดขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วน่าจะมีเสียงปืนดังขึ้นบริเวณในเรือนจำลองอธิบายให้รับทราบหน่อยนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะคือเป็นเสียงดังปืนเนี่ยนะคะเป็นเสียงปืนเนี่ย ดังขึ้นเป็นชุดๆนะคะซึ่งเราก็ไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงที่ใช้กระสุนจริงหรือว่าใช้กระสุนยางแต่ว่าจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ทหารก็ยืนยันว่าเป็นกระสุนยางนะคะดังขึ้นเป็นชุดๆบางทีก็ชุดยาวบางทีก็เป็นชุดสั้นนะคะก็ประมาณ50 นาทีอะค่ะที่ได้ยินเสียงปืนแต่ไม่ได้ต่อเนื่องนะคะ เป็นช่วงๆค่ะ
ตอนนี้ ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังกันอยู่ข้างนอกหรือว่ากระจายกันเข้าไปภายในเรือนจำแล้วคะ
มีทั้งภายในเรือนจำแล้วก็ด้านนอกชั้นที่เป็นภายในรั้วแล้วก็ด้านนอกที่อยู่ริมถนนด้วยค่ะมีทั้ง3ชั้นเลยค่ะ
เมื่อสักครู่ที่บอกว่าอาจจะมีนักโทษบาดเจ็บแล้วค่อยๆทยอยออกมาเริ่มได้เห็นบ้างหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ ยังเลยค่ะตอนนี้ยังนะคะเมื่อสัก10 นาทีเนี่ยค่ะที่ได้รับรายงานว่าควบคุมสถานการณ์ได้และลำเลียงผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยณจุดที่รายงานตอนนี้ยังไม่เห็นการลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมานะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็มีการเตรียมเปลไว้อยู่ด้านหน้าแล้วก็รถพยาบาลก็รออยู่ด้านนอกหลายคันนะคะ
คุณกุณธิดาคะดูเหมือนทางนักโทษจะมีข้อเรียกร้องหลายๆข้อนะคะโดยเฉพาะที่บอกว่าต้องการขอพบผู้ว่าราชการจังหวัดขณะนี้ยังมีการเจรจาและมีการทำตามข้อเรียกร้องของนักโทษบ้างไหมคะ
เบื้องต้นเนี่ยบอกทางเจ้าหน้าที่บอกว่าบางข้อทำตามได้บางข้อไม่ได้นะคะคือดิฉันได้รับรายงานเท่านี้แล้วก็สถานการณ์เฉพาะหน้าคือการควบคุมเหตุการณ์ภายในเรือนจำอะค่ะ ก็คือจะยุติการจราจรค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังตรึงกำลังกันอยู่บริเวณหน้าเรือนจำกันเยอะไหมคะ
เยอะค่ะก็หลายชุดนะคะ แล้วก็อยู่ในชั้นข้างในข้างนอกภายในรั้วแล้วก็ภายนอกรั้วค่ะ
แล้วสำหรับ ค่ะสำหรับเพลิงไหม้นาทีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อสัก22 นาฬิกาเนี่ยยังมีไฟไหม้อยู่นะคะยังเห็นเปลวไฟเป็นสีส้มขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะคะแล้วก็ควันก็เริ่มสงบลงแต่ว่ารถดับเพลิงก็ยังฉีดน้ำจากด้านนอกกำแพงเนี่ยค่ะเข้าไปอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่ากลิ่นควันพวกนี้ก็ยังได้กลิ่นอยู่ค่ะทั่วเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกุณธิดาคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดนาทีนี้จากบริเวณเรือนจำกลางปัตตานีนะคะซึ่งเหตุจลาจลเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ 16:30 น.เป็นความพยายามของนักโทษที่ต้องการที่จะมีข้อต่อรองหลายๆเรื่องและได้ก่อเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เพิ่งจะกระจายกำลังกันเข้าไปเพื่อพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์นะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมกลับมาติดตามกันได้ในช่วงข่าวภาคดึกเวลาเที่ยงคืนช่วงนี้ติดตามรายการ I Hear You ฟังอยู่รู้ยังค่ะ